ก็ปวดท้อง ปวดแบบเดินไม่ได้ จนว่าต้องไปหาหมอ แล้วก็หมอก็ส่งไปที่ศิริราช หมอก็สันนิษฐานว่าจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดี อาจารย์ช้างวางมือให้ที่โบสถ์นะคะ ไปหาหมอที่ศิริราชห้าโมงเย็นมีนัดกับหมอ หมอบอกก้อนเนื้อในในนิ่วอ่ะ ในในถุงน้ำดีอ่ะ มันหายไปแล้ว ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เชื่อพระเจ้ามาสิบกว่าปี แต่ก็ไม่ได้เอาจริงเอาจัง เชื่อผุบผบผวยหายเนาะ อยู่ต่างประเทศมาสี่สิบปีเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อ เป็นคนที่ทะนงตัวจองหองมากนะ ก็ลุยชีวิตมาเยอะ กลับมาจากเมืองนอกได้ประมาณปีเศษๆนะ ก็ปวดท้อง ปวดแบบเดินไม่ได้ จนว่าต้องไปหาหมอ แล้วก็หมอก็ส่งไปที่ศิริราช หมอก็สันนิษฐานว่าจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดี แล้วก็เอ็กซเรย์ธรรมดาก็ไม่เจอ หมอก็เลยแนะนำให้สแกนคอมพิวเตอร์อะแบบตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ปรากฏว่าหมอก็นัดสิบวัน วันจันทร์ที่ผ่านมา ที่อาจารย์ช้างวางมือให้ที่โบสถ์นะคะ พี่ก็เชื่อไม่เต็มร้อยนะบอกตรง ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะพี่ก็วางใจพระเจ้ามาใช้ไปหาหมอที่ศิริราชห้าโมงเย็นมีนัดกับหมอ หมอบอกก้อนเนื้อในในนิ่วอ่ะ ในในถุงน้ำดีอ่ะ มันหายไปแล้ว ขอบคุณพระเจ้าค่ะ หมอบอกว่ามันไม่ธรรมดา ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เติมความเชื่อให้พี่เต็มร้อยเลยค่ะ พี่ตื่นเต้นจนร้องไห้ พี่ตื่นเต้นมากเนาะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทำได้ทุกอย่าง ขอให้คุณแค่เชื่อและวางใจในพระองค์เนาะ ที่ขอบคุณพระเจ้าที่มารู้จักพระเจ้าค่ะ